ทายตัวละครจากเรื่องสามก๊กในหนึ่งลมหายใจ
โอ้เหนื่อยมาก
พี่จะพูดยาวหน่อยก็ได้แต่ให้อยู่ลมหายใจเดียว
คุณเหนื่อยมากเลย
อ่าผมก็เหนื่อย
หลายลมหายใจแล้ว
เอาจริงนะไอคนใบ้เหนื่อยมาก
ไม่ออกเหนื่อยมากจริงๆ
ไอคนทายสบาย
จริงจริงจริงไอ้ลูกสามพ่อ
ไฮริโป้
เอ้ยพอตายปุ๊บเอาไขมันในพุงมาจุดตะเกียงได้เป็นเดือนเลยสัตว์
จะโดเอาไขมันในพุงมาจุดตะเกียงเลยว่าตัวอ้วนมากตัวอ้วนมาก
ลูกมันบูบมาเลยเบอร์มาเลยมาเธอ
เธอแล้วถ้าในเรื่องอ้วนสุดเนี่ยก็ต้องเป็นตังโต๊ะ
มาเลยมาเธอ มึงเก่งมึงเก่งเออเออเออชะตาอาภัพมากเป็นสาวน้อยลำเก่งมากแล้วก็แบบมีมีผัวโดยไม่เต็มใจเลยพ่อบังคับเพื่อแผ่นดินเพื่อแผ่นดินมีก็ได้วะ
เตียวเซียน
เออถูกทวนคู่เก่งมากพละกำลังมหาศาล
ทวนคู่อ่ะ มันมีอยู่ตัวหนึ่งอ่ะเห็นมันชอบใช้อาวุธเยอะๆอ่ะแต่ใช่วะไทสูจู้
ใครอะใครอะ ใครอะใครอะ แน่ใจป่ะ
ไม่ใช่แล้วอย่างนี้
ถูก
เอาถูก
เออมึงเก่งมึงเก่งจัดงานปาร์ตี้ที่บ้านบอกว่าเป็นวันเกิดแล้วก็เชิญแขกมาเต็มบ้านเลย
เอา โอ้
อ่าคราวนี้มานั่งร้องไห้เออโอ้เสียดายจริงๆในแผ่นดินนี้แม่งเอ้ยไม่มีคนดีเลย
เอ้ย อ่ะโจโฉลุกขึ้นมาเลยด่าว่า
ไอ้ อ้าวลุง
<laughs> ใช่ไหมไอ้มันก็ถามว่าเฮ้ยท่านหัวเราะทำไมโจโฉพวกเจ้าในขี้ขาด
เออ มึงมันแย่ออกไปเดี๋ยวนี้แล้วก็เรียกไปเจอหลังบ้าน
ต้องอ้วน
ถูก